สวัสดีเพื่อนๆ เอาดอกเพื่อนเอาดอกมาให้เพื่อนๆดูจ้า สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่นี่นี่วันนี้จะจะตัดแล้วค่ะ รอคนงาน รอคนงานมาตัดดอกนะคะเพื่อนๆ โอ้ย สวยจริงๆ สวยมากเลยจ้า มาดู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 อันนี้สิ ดูเพื่อน ให้ดูแต่ละสายพันธุ์นะคะ อันนี้ อันนี้พันธุ์อะไรเนาะ พันธุ์อะไรฮะ
ของเจแมนมัม
มัม มัม อันนี้มัม อันนี้ อันนี้มาดูสีเหลืองสิ ดูค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลยจ้า สวยมาก สวยจริงๆ มาดูมาดูบรรยากาศรอบๆสวนดอกนะคะเพื่อนๆ อือหือ มามามาตามมา โอ้มีแต่สีสวยๆแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใส่สีแดงถือเคล็ดนะคะ วันนี้หวยออกก็ให้ใส่สีแดงจ้า นี่โอ้ยดูอันนี้ดูดูดู อันนี้ต้นเดียวนะคะ นี่ต้นเดียว โอ้ยสวยจริงๆเลย สวยมาก สวยมาก สวยมาก
สวยมากจ้า
นี่ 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 นี่
สวยๆจ้า
เอาตากล้องถ่ายไปทางโน้นหน่อย ให้เพื่อนๆดูหน่อย สวยมาก สวยมาก มีหลายสายพันธุ์นะคะ นี่ อันนี้จะเอาไปใส่แจกันก่อนค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆ เดี๋ยวรอเพื่อนๆมา มาช่วยตัดค่ะ ไม่มีคนงาน ไม่มีคนงานตัดเลย
เอฟ ซี มาช่วยตัดหน่อยสิ เอฟ ซี
โอ้ เอฟ ซี ก็วันนี้
ไม่ว่าง
วันนี้ <laughs> วันนี้หวยออก
ไม่ว่าง
โอ้ยลืมปิดติ่งเน่งเต็มแล้ว นี่ค่ะ โอ้ยโอ้ย สวยๆเลยจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมดกัด มดกัดในนาทีแล้ว โอ้ย ดูดู เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาให้ดูอันนี้อีก ให้ดูอันนี้ค่ะ มาให้ดูอันนี้ อันนี้นะคะ อันนี้กำลังบานค่ะ เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะคะ อันนู้นบานแล้วตัดได้แล้ว นี่ อันนี้เริ่มจะบาน นี่นะคะ อันนี้เริ่มจะบานจ้า อันนี้กำลัง ยังไม่ได้แต่งเลยค่ะ อันนี้ดูดูสิคะเม็ดมัน อันนี้ยังไม่ได้แต่งค่ะ นี่นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า